ขอถวายความเคารพนอบน้อมแด่คุณพระศรีรัตนตรัย เจริญพรญาติธรรมทุกคนทุกท่าน สำหรับวันนี้พระอาจารย์ก็จะได้ เอาหลักธรรมคำสั่งสอนพระพุทธเจ้า ที่ได้ทรงแสดง ให้เราทั้งหลาย ได้เข้าถึงความเป็นจริง ด้วยการพิจารณาถึงโรคภัยไข้เจ็บ ต่างๆในร่างกายในจิตใจของเรา ดังพระบาลีกล่าวไว้ว่า พยาธิธัมโมหิ พยาธิงอนาตีโต แปลเป็นไทยว่า เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา ไม่ร่วงพ้นความเจ็บไข้ไปได้ พระพุทธเจ้าให้เราพิจารณาเนืองๆ ถึงความเจ็บไข้ในกายของเราในใจของเรา ตั้งแต่ปลายผมจรดปลายเท้า ปลายเท้าจรดปลายผม ทั้งภายในทั้งภายนอก ให้เห็นถึงความเป็นจริงว่าเราจะต้องเจ็บไข้เป็นธรรมดา เราจะได้ใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาท บางคนเจ็บมาก บางคนเจ็บน้อย เรา ก็อาศัยตรงนี้เป็นครูสอนเราเอาไว้ ก่อนที่เราจะเจ็บมากจนไม่สามารถที่จะประพฤติความดีสร้างบุญสร้างบารมีให้กับเราได้ บางคนเจ็บแล้วก็รักษาหาย บางคนเจ็บแล้วก็รักษาไม่หาย ดังนั้นแล้ว เราควรที่จะพิจารณาเอาไว้เพื่อเป็นบทเรียนในการที่จะให้เกิดสติปัญญารู้แจ้งเห็นจริงตามความเป็นจริง เช่น เราพิจารณา หัวของเรา ในท่อนบนท่อนศีรษะของเราว่าโรคภัยไข้เจ็บมันมีอะไรบ้าง เช่นปวดหัวปวดตาปวดหูปวดฟัน น้ำมูกไหล หรือว่าฟันหักฟันคลอนผมงอก ต่างๆ โรคสิวโรคฝ้าต่างๆ ในท่อนกลางร่างกายของเราก็คือ ปวดท้องปวดหลัง หรือเป็นโรคผิวหนังต่างๆ ในท่อนล่างก็คือปวดเข่าปวดขา เป็นต้น และโรคภัยอื่นๆที่จะตามมาอย่างมากมาย ทั้งที่เป็นโรคที่รุนแรงและโรคไม่รุนแรง รักษาหายได้บ้าง รักษาไม่หายบ้าง เป็นโรคเรื้อรังบ้าง มันก็จะทำให้ตัวเราเองนั้น เกิดอุปสรรคในการดำเนินชีวิต หรือว่าเกิดความเจ็บป่วย ขึ้นมา ซึ่งไม่มีใครที่ปรารถนาจะได้รับความเจ็บป่วย หรือเจ็บปวดต่างๆ เมื่อมีโรคก็ต้องแสวงหาหมอรักษาหายารักษา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น เราก็ควรที่จะพิจารณาเอาไว้ก่อน เพื่อที่ส่วนหนึ่งเราจะได้ทำใจเอาไว้ว่า วันหนึ่งเราจะต้องเผชิญกับโรคภัยไข้เจ็บแน่นอน ไม่ช้าก็เร็ว ไม่ว่าเป็นเด็กเป็นวัยหนุ่มวัยสาวไม่ว่าจะเป็นวัยชรา ก็ต้องเกิดโรคภัยไข้เจ็บด้วยกันทั้งนั้น เพราะฉะนั้นแล้วเมื่อเรารู้ความจริงถึงข้อนี้แล้ว เราจะได้ใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาท คือ เราจะ หมั่น รักษาศีลเจริญภาวนาให้ทานอยู่เป็นเนืองนิด สร้างความดีความ สร้างความกตัญญูกตเวทิตาคุณต่อผู้มีพระคุณทั้งหลายมีมารดาบิดาเป็นต้น เพื่อที่จะเตรียมพร้อม ใน การที่เราจะ ป้องกันโรคภัยไข้เจ็บต่างๆหรือ เตรียมพร้อมที่จะรักษาโรคภัยไข้เจ็บต่างๆไม่ว่าจะเป็น รักษาด้วย สมุนไพรหรือแพทย์แผนไทยหรือจะเป็นแพทย์แผนปัจจุบัน หรือจะรักษา ทาง จิตทางสมาธิเรียกว่าสมาธิบำบัด หรือจะเป็นด้วยวิธีหนึ่งวิธีใดเราก็สามารถที่จะ ใช้รักษาโรคนั้นๆได้ ตามสถานภาพหรือความเป็นไป แต่บางโรคที่เรียกว่าโรคกรรม มันก็รักษายากมันจะต้องไปรักษาตามเหตุของมันว่า เราไปทำเหตุอะไรไว้ เราถึงได้เป็นเช่นนี้ เราก็ต้องไปแก้ไข ที่ตรงนั้น เช่นการที่เราไปทุบหัวปลา เอาไว้บ่อยๆเราก็จะเกิดอาการปวดหัว อยู่บ่อยๆเราก็ต้อง ไปอาศัยทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับปลาแล้วก็ปล่อยสัตว์ปล่อยปลา บางคนมีโรคเยอะ เราก็ เบียดเบียนสัตว์เอาไว้เยอะ เราก็ต้องอาศัยปล่อยสัตว์ปล่อยปลา ปล่อยนกปล่อยเต่าปล่อยสัตว์ที่จะถูกฆ่าแล้วก็ถวายยา ให้ทานด้วยยา ดังนี้เป็นต้น นี่คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าได้ทรงสอนเอาไว้เพื่อให้เราพิจารณารู้เท่ารู้ทันรู้กันรู้แก้ ก่อนที่จะแย่แล้วแก้ไม่ทัน เพราะฉะนั้นแล้ว เราทั้งหลายผู้ที่มีบุญวาสนาได้พบพระรัตนตรัย มีสติปัญญา สามารถที่จะวินิจวิเคราะห์หาความจริงตามความเป็นจริงดังคำสั่งสอนพระพุทธเจ้าได้สอนเอาไว้ ก็ขอให้ทุกคนทุกท่านจงพิจารณา โรคภัยไข้เจ็บร่างกายของเราอยู่เป็นเนืองนิด เพื่อเตือนสติของเราเอาไว้ด้วยประการฉนี้แล ขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย จงเป็นตบะเดชะเป็นพระปัจจัยนำส่งให้ท่านทั้งหลายจงมีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ ปราศจากทุกโศกโรคภัยถ้าเป็นแล้วก็หายถ้ายังไม่เป็นก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัย ด้วย ประการทั้งปวงเทอนิพพานะปัจจโยโหตุ